สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักและรีวิวในเชิงลึกกับรถกระบะรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Honda Ridgeline รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งถือว่าเป็นการอัปเดตครั้งสำคัญของสายการผลิตรถกระบะจาก Honda ที่ต้องการยกระดับความสามารถรถสมรรถนะและความทันสมัยให้เข้ากับตลาดรถกระบะที่มีการแข่งขันสูงมากในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาแคนาดาหรือแม้กระทั่งในเอเชียรถรุ่นนี้ก็ถูกคาดหวังไว้อย่างมากว่าจะสามารถสู้กับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger Toyota Tacoma Chevrolet Colorado และแม้กระทั่ง Ram หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ได้อย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรีเมื่อพูดถึง Honda Ridgeline สิ่งแรกที่หลายคนนึกถึงก็คือการที่มันไม่ใช่กระบะที่สร้างขึ้นบนเฟรมแชสซีแบบ Body on Frame เหมือนกับคู่แข่งหลายค่ายแต่มันถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มโมโนคอกซึ่งทำให้การขับขี่นุ่มนวลกว่าสะดวกสบายกว่าและใกล้เคียงกับรถ เอส ยู วี มากกว่ารถกระบะที่เน้นความแข็งแรงดิบๆและในปี สองพันยี่สิบหก Honda ก็ได้ยกระดับเรื่องนี้ขึ้นไปอีกขั้นโดยการปรับปรุงทั้งโครงสร้างสมรรถนะเครื่องยนต์รวมถึงการออกแบบภายนอกและภายในที่หรูหรากว่าเดิมแต่ยังคงความอเนกประสงค์และความทนทานที่ผู้ใช้กระบะต้องการในส่วนของการออกแบบภายนอก Honda Ridgeline สองพันยี่สิบหก มากับรูปลักษณ์ใหม่ที่ทันสมัยและดุดันมากขึ้นไฟหน้าได้รับการออกแบบใหม่เป็นไฟเลดเต็มระบบแบบโปรเจคเตอร์มีเส้นไฟ Daytime Running Light ที่ยาวและคมชัดขึ้นฝากระโปรงหน้าถูกยกสูงและมีเส้นสายที่เฉียบคมช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้ภาพลักษณ์มากขึ้นกันชนหน้าออกแบบให้มีช่องดักลมที่กว้างและเสริมด้วยวัสดุที่ทนทานเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งบนถนนเรียบและทางวิบากด้านข้างของตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของ Ridgeline ด้วยเส้นสายที่เรียบแต่ทรงพลังมือจับประตูและกรอบกระจกถูกปรับให้ทันสมัยยิ่งขึ้นกระจกมองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้าและติดตั้งไฟเลี้ยวเลดมาให้ครบถ้วนล้ออัลลอยถูกออกแบบใหม่ให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบแปด นิ้วไปจนถึง ยี่สิบ นิ้วในรุ่นท็อปลวดลายเน้นความแข็งแกร่งแต่ก็ยังคงความพรีเมียมและที่สำคัญพื้นที่กระบะท้ายยัดเอกลักษณ์ของ Ridgeline ด้วยฝาท้ายที่สามารถเปิดได้ทั้งแนวดิ่งและแนวนอนรวมถึงการซ่อนกล่องเก็บสัมภาระใต้กระบะท้ายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่นนี้ทำให้ใช้งานได้สะดวกกว่าคู่แข่งหลายเจ้าและยังคงเป็นจุดขายหลักที่ลูกค้าชื่นชอบมาอย่างยาวนานถัดมาที่สมรรถนะและเครื่องยนต์ Honda Ridgeline สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตรที่ถูกพัฒนาใหม่ให้รองรับระบบไฮบริดทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มกำลังและลดการสิ้นเปลืองน้ำมันกำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดมากกว่า สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะและระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ไอ วี ที เอ็ม สี่ อันเลื่องชื่อของ Honda ที่สามารถกระจายแรงบิดไปยังล้อแต่ละข้างได้อย่างแม่นยำช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ทั้งบนถนนเปียกลื่นหรือเส้นทางออฟโรดการปรับแต่งช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เช่นกันโดย Ridgeline สอง พันยี่สิบหก ใช้ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ multi-link ที่ได้รับการเสริมความแข็งแรงทำให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความแข็งแกร่งเหมาะสมขึ้นกว่าเดิมการบังคับเลี้ยวแม่นยำขึ้นระบบพวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับให้ตอบสนองไวกว่าเดิมขับง่ายแม้ในความเร็วสูง และยังคงให้ความรู้สึกมั่นใจเวลาเข้าโค้งพูดถึงภายในห้องโดยสาร Honda Ridgeline สองพันยี่สิบหก ยกระดับไปอีกขั้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนโทน การตกแต่งเน้นความหรูหราผสมผสานกับความสปอร์ตแผงคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ ให้มีความเป็นระเบียบมากขึ้นจอแสดงผลกล